สามารถถึงสี่ห้า
เออสามารถสี่สิบกว่าบาท
ไม่สมัยเมื่อสิบปีก่อนอ่ะที่มันแพงอ่ะ
เสียดม
ก็ประมาณยี่สิบกว่าบาท
สัมภาษณ์
ผมยังเติมห้าสิบสองบาทเลยน่ะ แล้วที่นี่เท่าไหร่
ที่นี่
ไม่บางพูดไม่ใช่น้ำมันน้ำบางพูดน้ำอาบ
ไม่ไม่เอาน้ำอาบ
อ่าน้ำมันเหรอ
ใช่
น้ำมัน
น้ำมันได้เหลือปีนั้นเท่าไหร่
ถูกสูงสุดก็ประมาณห้าสิบกว่าบาทเหมือนกัน
ห้าสิบบาท
เออห้าสิบบาท
แต่ณตอนนี้สามสิบห้าบาท
ครับมาช่วงโควิดแต่เรือไม่วิ่งนี่เรือเพิ่งได้วิ่งไม่ใช่นานที
โอ้
ถ้าถ้าสมมติว่า
ที่ได้วิ่งอยู่เรืออื่นไม่ได้วิ่งนั่นล่ะมีเฉพาะในคิวที่บางจัดที่นั่นเลย
กาบี เนี่ย
อ๋อ นี่ในคิว
ก็โอ้ใช่
ไอ้เรืออื่นไม่ใช่ได้วิ่งไอ้เริ่มมาทำที่ว่าทีนี้ได้ดังนะ
ถ้าถ้าสมมติว่าฝั่ง ถ้าสมมติว่าคุณฝั่งประมาณสักยี่สิบ
ทีนี้เราคุณได้ดังนะ พอเริ่มมาทำ
คือสามสิบบาท เอาเราเราพูดว่าฝั่งที่เป็นอยู่สามสิบบาท ถ้าที่ฝั่งสามสิบบาทที่นี่อาจจะขึ้นไปสิบบาท
อู้
ไม่ใช่ไปที่เรา
เพราะว่า ใช่คือว่ามามาทุกทีมันก็หลายขั้นตอนนะครับเราต้องจ้างเรือจ้างรถใหม่ว่าจะ
ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ
ปี
อยู่ที่ปั๊มพีทีเอ้ยปั๊มปั๊มพีทีนะเอ่อเกาะพีพีพีอู้
หลายตังค์ เออคิดว่าร้อยก็จำเป็นต้องซื้อครับ
ก็ใช่ไงเราผลิตใช้เองไม่ได้
ได้ ได้
รายรายได้วันหนึ่งนี่ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ได้ก็มันไม่แน่นอน
แล้ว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 แต่วันเนาะ
แล้วแต่วัน
แล้วแต่นักท่องเที่ยว
ใช่ถ้าสมมติว่าได้ออกเที่ยวหนึ่งก็แน่นอนแล้วว่าพันกว่าบาทได้แน่
อ๋อ ก็ได้อยู่แล้ว
ก็ได้อยู่
ครับ พอได้ค่ากับคงกับข้าววันหนึ่งเนาะ
ได้ครับ แต่ว่าถ้าได้วัน อาทิตย์หนึงได้สักสามวันอย่างนี้คือจบ
สบายแล้ว
ไม่สบายหรอก
แล้วแล้วช่วงโควิดทำอะไรครับ
ก็ ก็ช่วงโควิด ทุกคนต้องออกทะเลจับปลาจับปูจับปลาอย่างเดียว
อ๋อ
แล้วเอาไปขายไหนล่ะครับ
ก็ขายขายถูกๆแต่แต่เนี้ครับ ก็เผื่อได้กับข้าวมาทำกินเองบ้างอย่างนั้นแหละไม่ต้องซื้อกับข้าว
ช่วงช่วงนี้เอ่อมีคนมาเที่ยวเยอะไหมครับ ช่วงนี้
เยอะมาก
ช่วงนี้นะ
เยอะ
เริ่มเริ่มเริ่มคลึกครื้นแล้วใช่ไหม
เริ่มขึ้นเริ่มขึ้น
ตอนโควิดนี่ไปอยู่ไหนกัน
โควิดก็อยู่ที่ที่นี่ครับ
อยู่ที่นี่
ไม่รู้จะไปไหนเขาบ้านเองครับไม่รู้ไปไหน
อ๋อ อยู่ที่บ้าน อืม
ไม่ทำอะไรก็ออกทะเลจับปูจับปลา
ออกทะเลจับปูจับปลา คือกินอยู่ที่นี่เลยนะครับ เป็นบ้านเกิดอยู่ที่นี่เลย อยู่นี่มีโรงมงโรงพยาบาลมี อ๋อ
เออของ
แล้วแล้วไอ้ผมถามหน่อยครับ ไอ้เครื่องปั่นไฟพวกไฟอะไรเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาใช้
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าไฟฟ้าของของของหลวงเหมือนกัน
ของหลวง
เออของ
โซลาร์เซลล์เหรอ
ไม่ใช่
หรืออะไร
คือของกฟผนี่แหละ
มายังไง
เขาฝั่งเขาลงลงมาจากฝั่งเกาะศรีพยาแล้วก็
โอ้ฝั่งเคเบิลมาจากเกาะพยามานี่
ฝั่งอ่า
ฝังฝังใต้น้ำเลย
ก็ ฝั่งใต้น้ำเลย
โอ
ใต้น้ำ
้
ไป
กว่าจะได้ทำเรื่องขออยู่ยี่สิบกว่าปี
อ๋อที่ว่าทหารทิ้งสมออะไรตอนนั้นน่ะ
ใช่
รถไฟายไฟขาด
ใช่ครับ
ยี่สิบกว่าปีกว่าจะได้ เราได้ตอนนายกชวนเป็นนายกไง
ยี่สิบกว่าปี อ๋อ
เออตอนตอนอาพิสิทธิ์เป็นนายก
โอ้
ตอนนั้นก็ขอยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปี เอาแล้วแต่ก่อนยังไม่มี
ใช้ไฟปั่น
ใช้ไฟปั่นเอา
ของเอกชน ครับ
อ๋อ
พอเที่ยงคืน
ยูนิคก็ไม่แพงสี่สิบห้าบาทเอง
ฮะ
ยูนิคสี่สิบห้าบาท เมื่อก่อนของเอกชนไงเฉพาะร้านอาหารก็ล้านกว่าบาทเฉพาะค่าไฟ
เท่าไหร่นะ
ล้านกว่าบาท
ล้าน
ก็ไม่แพง
ต่อเดือนนี่นะ
ครับ
ไม่ไม่เมื่อก่อนเขาใช้เอกชนไง
เฉพาะว่า
อู้
คุณเชื่อไหมน้ำใจนี่น้ำใจของเอกชนที่ปล่อยอะยูนิคละร้อยห้าสิบ
อู้
ที่ดูว่าใช้เดือนหนึ่งเป็นล้านอยู่นี่ร้านอาหารเล็กๆอย่างนี้แต่ของเจ้าก็ล้านกว่าบาท
อืม
วันก่อนเจ้าก็จ่ายเฉพาะว่าตั้งโรงแรมตั้งครัวอาหารแกมาเจาะบาดาลที่สามล้านกว่า เฉพาะค่าน้ำ
เจาะบาดาลนี่นะ
ครับไม่ไอเจาะบาดาลไม่แพงซื้อน้ำเอกชนไง
ของของเอกชน ครับ
โอ้
ยูนิคไม่ใช่ว่ามาสดนะ น้ำตาฝนตกก็มาฝุ่นเหมือนน้ำเทือกกันนะก็ร้อยห้าสิบเหมือนกัน เพราะไงเจ้าหน้าที่ของเมืองไทยให้กูได้เป็นเจ้าหน้าที่ที่เหลือประชาชนอยู่ยังไงก็ไม่เกี่ยว
โอ้โห
ไอ้ผู้ว่าเคยจะ
สุดยอดเลยครับ
เสนอ จะมาลงไอ้อะไรเขาเรียกว่า
ดูครับ
อะไรนะ
การอยู่การกินอยู่ที่นี่นะครับก็
อยู่ที่บนบ้านเขาเรียกอะไรวะสปริงเกอร์
อ๋อ
เขาลอกกับบังอยู่สามครั้ง บังบอกกับสปริงเกอร์ทางไม่มีน้ำดับไม่ได้หรอกกูว่าขอให้เดินควบคู่กับสายเคเบิลยังไม่มีปัญญาเดิน
โอ้
ในจังหวัดกระบี่หมู่เจ็ดเลยล่ะครับ ที่เสีย
อันนี้เกาะพีพีนะครับทำไมเขาตั้งชื่อว่าเกาะพีพีไอ้มองเห็นนู่นนะเกาะอะไร
เมื่อก่อนเมื่อก่อน
ไอ้ลูกเกาะพีพีเลเ
เมื่อก่อนผีมันเยอะไง
ฮะ
คยไปไหมพีพีเลไปมาแล้วไม่ใช่
อืม
พีพีผมยังไม่ได้ไปเลย
อ๋อ
นู่นแหละเกาะที่ดังไอตอนนี้ที่ว่าเริ่มทำอยู่คือบิเลลากูนไง
เกาะที่ดา
เมื่อก่อน
อ๋อ นี่นะที่เกาะที่ว่าดังเลย
เอ คืออามายาครับตอนนี้ของ
ก็เป็นอ่าวอยู่
เนี่ยไอ้ถ้ำมรกตอะไรอยู่นั่น
อ๋อถ้ามอแล้วก็นี่
ถ้ามรกตอยู่อ่าวนาง
อยู่ไม่ใช่อยู่จังหวัดตรัง
โอ้จังหวัดตรังนู่น
อยู่จังหวัดตรัง
เฮียโจดูอะไรเรียกว่าเดี๋ยว
ที่เกาะ
ลิเปลิเป
ต้อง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 ลงต้องลงจากปากเบงอะครับปากเบงเกาะมุกเกาะกระดานพวกเนี้ย
นี่เราจะไปเที่ยวเกาะนี่นี่
เรื่องนี้แหละพวกเราไม่อยาก
อ๋อเรืออางัดเรือตรงนี้ก็อางัดแน่นอนลงไหม
ฝรั่ง
ก็มา
ที่แค่ข้าวว่าไม่ผู้หาตอนไหนวัวไม่ตายหลับเลย
หลีเป๊ะ
อู้
ตอนนี้ให้เนี่ยวัวมาในที่หลับมันเดี๋ยวเดียวคือว่ายังไม่มาดูไม่ข้าวมาสอบมาเลยห้องประธานสองคน
ต้อง ลอดถ้ำมรกต
อัดเข้าไปที่เลี้ยวเลย
ถ้ำมรกตแล้วนั่งเรือไปเหรอครับ
ก็ต้องนั่งรถไปจังหวัดตรังก่อน
อ๋อ
แล้วก็ลง
ใหญ่มากเลย
แยกลงลงไปจากทางปากเบงปากเบงแล้วก็เขามีดัดทัวร์อยู่แถวๆปากเบงนั่นแหละ
โอ้ดีนะเรือนี้มีเกียร์ถอยด้วยเนาะ เรือนี้มีเกียร์ถอยไหมนี่
มันก็เหมือนนั่นแหละ
ก็บางลำ
มันก็เหมือนพวกรถนั่นแหละ
บางลำก็มี
บางลำก็ใช้
อ๋อ
ไม่เรือเรือมันบางหนุนเต้าต้องมีเกียร์เกียร์หน้าเกียร์หลัง
ส่วนมากใช้ใช้เครื่องกี่สูบสองสูบสามสูบ
สามสูบสามสูบสี่สูบ
สูบเดียวนี้ไม่ไหวใช่ไหมครับ
ไม่ไหวครับ เมื่อก่อนก็เคยใช้สูบเดียวไงแล้วก็พวกไอ้พวกนั้นอะ พวกยันมาพวกเนี้ย
โอ
แล้วทีนี้พอพอหันมาใช้สี่สูบสามสูบแล้วก็ยันมาก็ตกรุ่นไปเลย
้
มันแล้วตกหนุนก็เรียกแกเตาอู
เก็บเข้าอู่เก็บเข้าอู่ไปเลย
นี่เข้ามาจากเที่ยวแล้วใช่ไหมนี่
มันไม่หมุนเครื่องเหมือนตอนเรา ตอนเรายังหมุนอยู่ แต่ตอนปู่ย่าตาทวดก็เราชาติพายกับเชียง ยุคสมัยใหม่ มันพัฒนาไปเรื่อยๆไงมันไม่เอาไหน
อ่าเดี๋ยวก็วันวัน
อันนี้เที่ยวหนึ่งเที่ยวหนึ่งไปกี่ชั่วโมงครับ
อันนี้ไม่รู้ว่าเขามาจากเอานาง
ประมาณสามชั่วโมง
โอ
ประมาณ พว้กพวกเรือบนวีสามชั่วโมงหกชั่วโมง
ถ้า สามชั่วโมง แล้วแต่ลูกค้าครับแต่ว่าถ้าลูกค้าจะไปคือปกติแล้วก็วิ่งอยู่สามชั่วโมง
สามชั่วโมง
ถ้าลูกค้าเพิ่มเพิ่มชั่วโมงก็ต้องคิดเพิ่มนะ
ใช้คันเร่งสาย โอ้โห เราไปเราก็ขึ้นเรือนี่แหละไปเล่นน้ำกัน อันนี้จะเป็นล็อกใครล็อกมันเลยหรือว่ายังไง หรือว่าไม่ใช่
ลูกใครลูกมัน
ครับนกได้หรอก
อ๋อ
แต่สองลำไม่ใช่ไอ้นี่เขามารู้สึกว่ามาจากอ่าวนางแต่เขาพามาติดกับสองลำ
ไหนครับ อ๋อ
มันไม่ใช่ เพราะว่า
แยกเรือก่อน
ไอ้เรือตรงนี้ตอนนี้ไปขายเขตอยู่ที่ที่จีนอยู่
อ๋อ แต่ว่าพูดถึงว่าสามารถเราสามารถมาจอด
ได้
แป๊บหนึ่งได้ ไม่เป็นไรเนาะครับ
ไม่เป็นไร
เพราะว่าอาศัยกันเวลาเราไปจอดฝั่งเขาก็
ก็ก็ก็ว่าเราไม่ได้หรอก
ใช่ ก็ต่างคนต่างช่วยกันนะครับ สลับกัน เขากลับมาจากเที่ยว บรรยากาศได้ครับ
เดี๋ยวต้องถือไว้ว่า
ได้ครับบรรยากาศ
อ๋อติดตัวเนี้ยตัวติดตัว
อือสนามนะ พวกนั้นเมื่อไหร่จะมาวะ
อ่ะเขาจะรู้ไหมว่าเราอยู่นี่ ไม่ใช่เขาไปโรงแรม
เดี๋ยว
พักที่เนี่ย
ใช่ครับ
มารับก็คือตกมานัวก็จะเป็นเวลาก็มันขึ้นมากก็เลยวันไป
เราจะไป เนี่ยเครื่องนี้ยังใหม่เลยเนาะตะดมเนาะ
มาอย่า
TFR เลยนะ
หืม
TFR ทั้งสองคันเลยเนี่ย เนี่ย
มีใครเล่นคอมเร็วไหมครับ เรือเนี่ย
ใช่
ยังยังใช่ไหม
โอเคครับ
ยังเลย
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงรอชมคลิปต่อไปสวัสดีครับ
อันนี้น่าจะเป็นเกียร์สู